ทึกการเดินทางจากลาวมาฮอดไทยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นทางออกทางเข้าหมู่บ้านของก้อยเนาะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ ถนนหนทางก็จะลุกรังแน่จักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่ายังเป็นบ้านนอกอยู่ค่ะ เพราะว่ายังบ่มีถนนลาดยางคือบ้านเพิ่น แล้วก็พอเฮาขี่ออกมาจักหน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้าน อันนี้ชื่อว่าบ้านโพงนะคะทุกคน อันนี้บ้านโพงออกไปหาบ้านเหล่าคา ไปหาถนนใหญ่ค่ะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ เพิ่นยังบ่ได้ตีเส้นถนนบ่หรือจั่งใดเนาะ เดี๋ยวสิมีคนถามว่าถนนใหม่คือบ่มีเส้นเนาะ อันนี้ก้อยก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นเพิ่งเฮ็ดใหม่หรือยังบ่ทันแล้ว ยังบ่ทันตีเส้นก็อาจสิเป็นไปได้เนาะ เพราะว่าเส้นนี้นะคะ ตอนที่ก้อยกลับบ้านช่วงปีใหม่ยังบ่มีถนนแบบนี้เลยทุกคน เพิ่นเพิ่งจะเฮ็ดใหม่ค่ะ และนี่ก็คือถนนใหญ่ของเส้นหลักของประเทศลาวเลยนะ เส้นนี้วิ่งตรงไปได้ถึงสะหวันนะเขตได้เลย แล้วก็ถ้าวิ่งขึ้นเหนือก็จะไปถึงเวียงจันทน์ได้เลยเนาะทุกคนเนาะ เส้นทางก็จะไม่กว้างเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเป็นถนนสองเลนเนาะทุกคน <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เดินทางนะคะ ใช้เวลาบ่ດົນปานใดค่ะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนาะทุกคนค่ะ ก็จะถึงประเทศไทยแล้ว อันนี้ก็ใกล้จะถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวแหล่งที่ 2 หรือเปล่า <laughs> แต่เมืองท่าแขก แขวงคำม่วนเนาะ แล้วก็ฝั่งประเทศไทยก็จะเป็นเมืองนครพนมเนาะ จังหวัดนครพนม เมืองท่าแขกนั่น เอ้ย บ่แม่น เมืองนครพนม นั่นแหละ <laughs> เว้าผิดแล้วนี่ หลงสับสน รถก็สิหลายแหน่จักหน่อยนะคะทุกคน ฝั่งประเทศลาว เพราะว่าถนนก็ค่อนข้างจะแคบหน่อยนึงค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าเส้นนี้เมื่อก่อนนี่จะมีขุมมีหยังหลายนะ แต่ช่วงนี้ก็ดีแน่ เพราะว่าเพิ่นเริ่มซ่อมแซม และนี่ก็เป็นสะพานนะคะทุกคน แล้วก็แม่น้ำโขงค่ะ สะพานที่นครพนมกับท่าแขกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน สวยงามมากๆเลยจ้า ถ้ามาตอนกลางคืนเพิ่นก็จะเปิดไฟสวยเลยค่ะทุกคนค่ะ น้องไออุ่นนะบอกว่าแม่ถ่าย แม่ถ่าย ดึงโทรศัพท์แม่มาให้แม่ถ่ายวิดีโอค่ะทุกคน น้องไออุ่นบอกว่าคงอยากจะเอาไว้ดู พอถึงด่านนะคะทุกคน เราก็จะลงไปสแตมป์หรือว่าทำพาสปอร์ตให้เรียบร้อย แล้วก็ข้ามมาประเทศไทยแล้วจ้าทุกคนจ๋า ถนนที่เมืองไทยเพิ่นก็จะสะดวกสบายนิดนึง ไม่นิดแล้วทุกคน เยอะเลยแหละ เพราะว่าเพิ่นกว้างนะคะ มีตั้งสี่เลนเลย อันนี้ก็เป็นถนนที่เมืองนครพนมค่ะ อันนี้นะคะ แป๊บๆ เนาะ ก็เข้ามาถึงประเทศไทยแล้ว ไม่ยากเลย และเส้นนี้ก็เป็นเส้นริมโขงค่ะทุกคน เส้นนี้นะคะบอกได้เลยว่าวิวสวยงามขนาดเลยจ้า ที่จังหวัดนครพนมเพิ่นเนาะ ก็จะโดดเด่นเรื่องริมโขงนะคะ เพราะว่ามองไปเห็นฝั่งประเทศลาวเนาะ แล้วก็มีภูเขาสวยงามเลยจ้าทุกคนค่ะ